โอ้ โห เอาขึ้นยังไงเนี่ย ครับนะนะ ผมว่าจะออกไปยิงปลาอยู่พอดีนะ <laughs> ไม่อยากจะเชื่อเลย อยู่คลองนะ อันนี้ก็เป็นคลองชลประทานฮะ คลองชลประทาน แถวอ่าแถวโคกกระเทือนนั่นนะ แล้วนี่ยิงไปแล้วนะ ยิงไปแล้วนะครับนะ เดี๋ยวพาไปดูว่าปลาอะไรนะไป ผมตอนแรกคิดว่าเป็น เดี๋ยวไปดูใกล้ๆก่อน โคตรหมาเลย ยังไม่ทันไปถึงไหนนะออกมาจากบ้านได้ประมาณเอ่อ ไม่ถึงสองกิโลมั้ง เจอเฉยเลยไม่คิดว่าจะเจอด้วยนะ ยิงไปแล้วด้วย นี่นะเห็นขาวๆไหมฮะ เห็นขาวๆไหมฮะ โคตรฟุกครับโอ้โห นี่ อย่างฟุกเลยนะนะ แล้วเป็นตัวแรกในชีวิตด้วย ผมเห็นมันลอยมากับน้ำมาตอนแรก ตอนแรกผมเห็นมันหงายท้องลอยมา ผมคิดว่าถุงขยะเนาะผมก็แหงนมองมองเอ้ามันปลาเนี่ยตอนแรก เห็นเป็นปลานึกว่าปลาตายนึกว่าปลามันตาย มันก็มันน็อกเลยไปเลยสักอย่างมันลอยมาหงายท้องลอยมาเนาะ เอามาดูกัน โอ้โห ยังไม่ตายนะเมื่อกี้ผมเป็นยังเห็นมันดิ้นอยู่นะ นี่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  แต่มันเหมือนกับมันมีบาดแผลอะไรไม่รู้นะ มันมีรอยรอยโดนกัดไว้ด้วย โอ้ โห เอาขึ้นยังไงเนี่ย โคตรฟุกเลย ไปไม่ถึงไหนเลย ปลาค้าวเหรอ น่าจะเป็นปลาค้าวนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะฟุกได้ขนาดนี้ โอ้โหยังใหญ่ ใหญ่โคตร ช็อตยิงไม่มีนะพอดีผมเห็นมันล่องมา ผมก็เลยต้องรีบ มันยังไม่ตายมันแบบมันหงายท้องมา เห็นมันมุดน้ำไปทีนึงแล้วมันก็ขึ้นมาผมก็เลย ต้องรีบขึ้นปืนและยิงนะ แต่ก่อนอื่นจะเอาขึ้นยังไงเนี่ย นี่ครับนะโอ้ โหดูตัว โอ้โห มันใจเลย ผมก็ว่าจะออกมายิงปลาพอดีนะ อยู่ๆเห็นมันเออลอยมาหงายท้องลอยมานึกว่าปลาเน่าเนาะนึกว่าปลามันที่มันแบบเน่า พอมองมองดีสักทีสักพักเห็นมันแบบยังไงอ่ะมันมุดน้ำไปทีนึงอ่ะ มันมุดน้ำไปทีนึงแล้วก็เห็นมันลอยขึ้นมาใหม่ผมก็เลย ลงจากรถแล้วขึ้นปืนแล้วมายิงเลยนะ กูยังใจเลย ยังไม่ตายเลย โคตรฟลุกเลยโหฟลุกมากครับวันนี้มาแล้วแต่เนี่ยไปไม่ถึงไหนเลย ผมดูแล้วจะทำยังไงดีนะเนี่ยโอ้โห ไม่ได้ไปถึงไหนเลย ขอเคลียร์ก่อนเดี๋ยวขอเคลียร์อะไรเสร็จเดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูนะ ว่าตัวนี้กี่โลนะปลาขาว น่าจะเป็นปลาขาวนะครั้งแรกนะที่ยิงโดนที่ยิงได้นะ ไม่อยากจะเชื่อเลย โอเคครับ
มันอะไรแขวนแขวนอยู่
เข้าแล้วนะถึงบ้านแล้วเดี๋ยวลองมาชั่งดูครับ
โอ้โห อะไรวะเนี่ย ดูดิเนี่ยมันได้มาจากกระเด็กเลย
เจ็ดโลครึ่งครับนะ ตัวนี้
ปลาขาว
ปลาขาว
โอ้โห
ไม่โดนอีกแล้ว โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยครับ ดูแล้วนะนะ โดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว เนี่ยมาแล้วมาแล้ว ไปลงไปลงไปเอากันนะนะ ไซโล ไอชอนไซโล ตัวนี้น่าจะเป็นโลนะครับนะ โอ้โลกว่า โอ้โห โอ้ยจะหลุดแล้ว เฮ้ย โลกว่าครับตัวนี้ นี่ โอ้โหตัวนี้มันใหญ่ โลกว่า นี่ฮะ ตัวนี้โลกว่าแน่นอน โอ้เข้าแก้มเลย นี่เลยนะเต็มแรงมาแล้วครับ กดไปตั้งหลายที ตัวนี้จะโลกว่านะ โลสองโลสามโลสองโลสามน่าจะมีฮะ โอเคของเคลียร์ปลาลุยต่อนะฮะ มาแล้วครับแต้มแรก กัดอยู่นะฮะ
ฮุกจริงๆโต
ผมขอดู ลุงเขายกปลาช่อนก่อน
ผักมันแตกมันหมดเลยตอนแรกมันกินไปดี
เออเราจะรู้ได้ไงว่ามันถึงน้ำครับลุง เราจะรู้ได้ไงว่าเหยื่อถึงน้ำครับ
นั่นมันวิ่งลงไป
อ๋อ
เวลาเหยื่ออยู่น้ำมันจะวิ่งไป
มันมันจะวิ่งเองใช่ไหมครับ กัดแล้ว
เนี่ยตัวแค่นี้
ทำไมมันกินยังมันกระชากเลยเหรอครับ
ถ้าเกิดว่า ถ้ามันไม่กินหลังผักอ่ะมันมันกัดสายตัวตัวใหญ่อะ ตัวขนาดข้อมือนี่กัดสะเทือนอย่างนี้เลย
อ๋อ
กัดสะเทือนสาย
ถ้ากัดก็วัดได้เลยเหรอครับ
มันก็จะบางทีถ้าเกิดมันนอน
หรือว่าต้องส่งส่งเหยื่อไหมครับ
ฮะ
ต้องส่งเหยื่อให้มันกินไหมฮะหรือว่าวัดได้เลย
ก็พอส่งได้ก็ดีเหมือนกันบางทีมันมันกัดไม่ถึงไป
อ๋อ
มันเข้าไปเฉยเนาะ
ครับ ตอนนี้ก็นะ ลูกตก ลูกตก ไม่ถึง โดนไหม ไม่น่าโดนตามเคย ไม่โดนตามเคยครับนะ เอาโดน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  โดน คิดว่าไม่โดน โดนโดนอุ๊ย แรงจังอะ แรงเกินไปแล้ว เอาหลุดแล้ว หลุดแล้วฮะ โอ้โหกระชากทีเดียวหลุดเลย ติดอะไรไม่รู้ ติดอีกแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่านะฮะ แต่กระชากทีเดียวแรงมากเลย ไม่รู้เนื้อขาดไปแล้วหรือเปล่านะครับ ดูแล้วดูแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว รู้สึกมันยังอยู่นะ ยังอยู่ครับยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่โอ้ตัวใหญ่มากเนี่ยเอาหลุด โอ้โห โอ้โห เนื้อขาดไปแล้ว โอ้โห ไม่น่าดึงเลย น่าจะลงไปเอา เนื้อขาดไปแล้วฮะ ตัวใหญ่นะเนี่ย ดึงแรงด้วยอ่ะ โอ้โห กว่าจะยิงโดน โอ้โห เมื่อกี้น่าจะลงไปเอานะ โอ้น่าจะลงไปเอานะนะโอ้โห หลุดเลย โลขวานอนตัวนี้ดึงแรงด้วยอ่ะ รู้สึกได้จากความแรงอ่ะ เสียดายฮะ